อะไรที่มันยากเกินไป เราจะทำมันไปทำไม ทำแบบง่ายๆ สบายๆ ไม่ต้องอินดี้ เกษตรอีซี่ Easy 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 โอ้ easy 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 เกษตรอีซี่
ของเราเนี่ยจะต้นสูงสวยขาวยาวอวบเวลาร่อนใช้ข้อมือครับใช้ข้อมือครับอย่าใช้ทั้งตัวถ้าทั้งตัวมันจะเมื่อยครับ นั่นนะทำแรงดีเนาะ ร่อนทั้งสูงเลยนะครับ
ไม่น่ารักษาไม่น่าอาสาเลย
โอเคครับ
แต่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  แต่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  รายการเกษตรอีซี่ขอนำเสนอนักมายากลหน้าใหม่ชื่อดังคุณดิเรกพาม โอ้ โอ้ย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  สวัสดีครับคุณผู้ชมอยู่กับผมเป้อารักษ์ในรายการเกษตรอีซี่ที่ไม่ต้องอินดี้คุณก็ทำได้ในวันนี้ผมไม่ได้พาทุกคนมาเลี้ยงไก่ไข่แบบอินทรีย์นะครับผมแต่ว่าผมพาทุกคนมาอยู่ที่จังหวัดราชบุรีมาดูวิธีการปลูกพืชเศรษฐกิจที่ดีต่อสุขภาพปลูกง่ายขายคล่องใช้พื้นที่น้อยแล้วก็ปลอดสารพิษด้วยนั่นก็คือต้นอ่อนผักบุ้งครับซึ่งเราจะมาเรียนรู้วิธีการปลูกกับคุณดิเรกเจ้าของสวนต้นอ่อนผักบุ้งแห่งนี้ที่เขาว่ากันว่าเขาปลูกแบบปลอดสารโดยที่ต้นผักบุ้งของเขาเนี่ยสวยขาวยาวอวบ ไปดูกันครับว่าเขาทำยังไงกับรายการเกษตรอีซี่ที่ไม่ต้องอินดี้คุณก็ทำได้ พี่ดิเรกสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมเป้อารักษ์จากรายการเกษตรอีซี่นะครับ
โอ้โหยินดีเลยครับ
พี่ดิเรกทำอะไรอยู่ครับ
ตอนนี้ผมเอาผักบุ้งมาวางเพื่อรับแสงครับผม
อ๋อนี่ใช่ไหมครับที่บอกว่าสวยยาวขาวอวบ
นี่เลยครับ
นี่คือต้นอ่อนผักบุ้ง
เป็นต้นผักบุ้งที่สวยยาวแล้วก็ขาวอวบ
การปลูกต้นอ่อนผักบุ้งเนี่ยมันเริ่มเพราะอะไรครับที่พี่ทำ
ตอนอ่าเริ่มแรกเลยคือเมื่อก่อนนะครับอ่าเราเรา จะเคยรู้จักต้นอ่อนทานตะวันกันแต่ว่าภรรยาผมทานแล้วก็เกิดอาการแพ้ขึ้นมา
ครับ อ๋อคือทานต้นอ่อนทานตะวันไม่ได้
ใช่ครับเราก็เลยมาคิดกันว่าเอ๊ะทำยังไงถ้าเกิดว่าเราชอบทานผัก
ครับ
ชอบทานต้นอ่อนแต่ว่าเราทานต้นอ่อนทานตะวันไม่ได้
ครับ
ถ้างั้นมันจะเป็นต้นอ่อนอะไรล่ะ เราก็เลยคิดถึงต้นอ่อนผักบุ้งครับซึ่งมันอยู่คู่กับคนไทยมานาน
อ่าฮะ ครับ
เราก็เลยคิดแล้วก็ทำการทดลองปลูกต้นอ่อนผักบุ้งขึ้นมาครับ
และประโยชน์มันคืออะไรบ้างครับ
จากการวิจัยเนี่ยพบว่า ถ้าเป็นต้นอ่อนผักบุ้งในระยะอายุ เจ็ด วัน
ครับ
คุณค่าของมันเนี่ยจะสูงกว่าต้นแก่เนี่ย ห้าถึงสิบ เท่า
ห้าถึงสิบเท่า
ใช่ครับ
ก็คือเล็กกว่าแต่ว่าได้สารอาหารที่เยอะกว่า
กรอบนะครับกรอบกว่า
ครับ
นุ่มกว่า
ครับ
ไม่แข็งกระด้าง ทานง่ายครับ
ทานง่ายด้วย
ต้นอ่อนผักบุ้งเนี่ยที่มีขายตามท้องตลาดเนี่ยยังไม่เพียงพอกับผู้บริโภคที่ต้องต้องการอยู่
อ๋อหมายความว่าพี่ดิเรกเนี่ยทำแล้วหมดตลอด
ใช่ครับ ไม่พอ ไม่พอที่จะขายครับ
ไม่พอขาย
ใช่ครับ
ก็หมายความว่าถ้าเกิดใครทำสำเร็จเนี่ยก็สามารถขายได้เลย
ได้แน่นอนครับ
ตลาดวิ่งเข้ามาหาเลย
ใช่ครับ
ได้รับความนิยมใหม่ๆนะครับ
ครับ
แล้วอย่างนั้นลักษณะเด่นของต้นอ่อนผักบุ้งของที่เนี่ย แตกต่างจากที่อื่นยังไงครับ
ก็คือถ้าเกิดว่าเราเห็นตามผักบุ้งตามทั่วไป ต้นอ่อนที่ขายตามทั่วไปครับต้นจะสั้นๆ
ครับ ครับ
แล้วก็สีจะเขียวเข้ม
ครับ
จะมีกลิ่นเหม็นเขียว
อ๋อจะเขียวเข้ม
ใช่ครับ แต่ของเรานะครับของเราเนี่ยจะต้นสูงสวยขาวยาวอวบ
สวยขาวยาวอวบอย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้นะครับ
ใช่ครับ แล้วก็กรอบนุ่มทานง่าย
กรอบนุ่มทานง่ายมีสารอาหารครบถ้วน
ครับ ไม่เหม็นเขียวครับ
แล้วที่สำคัญปลอดสารด้วยใช่ไหมครับ
ของเราปลูกในระบบอินทรีย์ครับ
ก็คือว่าทุกอย่างเนี่ยเป็นอินทรีย์ปลอดสารเลย
ใช่ครับ
คำถามที่หลายคนอยากรู้ครับ
ครับผม
ขายได้ราคาเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้ที่เราขายอยู่นะครับ ถ้าเราเราแพ็คขายอ่าเวลาเราไปออกบูธเนี่ยเราขายหน้าบูธอยู่เนี่ยสองขีดนะครับเราขายอยู่ที่ห้าสิบบาท
สองขีดห้าสิบบาท
ครับ
ถ้าหนึ่งกิโลคูณห้าเข้าไป
สองร้อยห้าสิบครับ
สองร้อยห้าสิบบาท
ใช่ครับ
ต่อหนึ่งกิโล
ใช่ครับ
ต้นอ่อนผักบุ้งสองร้อยห้าสิบบาทต่อหนึ่งกิโล
ครับ
ผมอยากรู้แล้วครับว่าทำยังไงครับรบกวนพี่ดิเรกช่วยสอนได้ไหมครับตั้งแต่เริ่มต้นเลยแล้วก็ไปพร้อมกับคุณผู้ชมรายการเกษตรอีซี่เลยครับ
ยินดีครับผม <laughs> ได้เลยครับผม
พาผมไปดีครับ
ครับผม
ไปทางไหนพี่
อันนี้ครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
<laughs>
เลือกยังไงครับพันธุ์อะไรครับ
ก็ที่เราใช้อยู่เนี่ยเป็นผักบุ้งจีนพันธุ์เรียวไผ่
พันธุ์เรียวไผ่
ใช่ครับ เพราะว่าต้นเขาเนี่ยมีลักษณะที่เหมาะกับการเพาะเป็นต้นอ่อน
อืม
คือใบตรงเรียวนะครับแล้วก็ลำต้นแข็งแรง
ครับ
หลังจากเขาได้เมล็ดพันธุ์มาแล้วนะครับ
ครับ
เราก็เอามาแช่น้ำ
ครับ
อ่านี่ครับ
แช่แล้วด้วย
อันนี้คือเราแช่แล้วนะครับแปดถึงสิบสองชั่วโมงครับ
แปดถึงสิบสองชั่วโมง
เราก็จะได้เมล็ด ที่มันคุณเป้ลองหยิบครับ มันจะมีเมล็ดที่พองน้ำกับไม่พองน้ำเมล็ดที่บวมน้ำกับไม่บวม
ครับ ครับ
ถ้าเกิดว่าเราเอาโรยพร้อมกันเนี่ย มันจะขึ้นไม่เท่ากัน
ครับ
เพราะฉะนั้นต้นที่ดีคือต้นต้องขึ้นเท่ากันเป๊ะ
ครับ
เราต้องทำการร่อนครับ ร่อนเพื่อเลือกเอาเมล็ดที่พองน้ำมาใช้งานก่อน
อ๋อ งดงามครับงดงาม แล้วก็ล่นล่อนลงกระด้งอันไหนอันเล็กก็จะหล่นลงกระด้ง
ใช่ครับ
ครับ
ไอ้ที่หล่นนี่คือเราเรายังยังใช้ไม่ได้นะครับ
ต้องไปแช่เพิ่มป่ะครับ
ต้องเอาไปแช่ต่อ
อ๋อ
คืออัตราการพองน้ำของแต่ละเมล็ดนี่นะครับ มันจะไม่เท่ากัน
ครับ
นะครับ บางเมล็ดเนี่ยแปดชั่วโมงก็พองน้ำแล้วแต่บางเมล็ดเนี่ยอาจจะเป็นยี่สิบสี่หรือว่าสามสิบหกชั่วโมง
ครับ อืมแล้วตะแกรงนี่เขาเรียกว่าอะไรครับ
อันนี้เป็นตะกร้าตะกร้าพลาสติกที่มีขายอยู่ตามทั่วๆไปครับ
ครับ
เราก็ไปดูตาที่มันห่างๆนิดนึงนะครับ
อืม
ให้ ให้เมล็ดที่มันพองน้ำเนี่ยมันไม่หลุดออกไป เราก็จะได้เมล็ดที่พร้อมใช้งานแล้ว
พร้อมใช้งานละ
เอามาบ่มครับ
บ่ม
ถ้าเกิดเราไม่บ่มก็ได้ แต่อัตราการงอกมันก็จะน้อยลงไปนิดนึง บางเมล็ดอาจจะอาจจะเน่านะครับ
อ๋อ บ่มด้วยวิธีการอะไรครับ
เราก็ใช้ผ้าชุบน้ำหมาดๆนะครับ
ครับ
แล้วก็เอาเมล็ดนี้ครับใส่ลงไปใน ภาชนะมีภาชนะนะครับที่ที่มีรูพรุนนะครับ
เพื่อให้น้ำมันหยดลงมาได้
เพื่อให้น้ำหยดได้แล้วก็อากาศเข้าได้นะครับ
แล้วภาชนะต้องเป็นสีดำหรือเปล่าครับ
เป็นไม่จำเป็นครับ เป็นสีอะไรก็ได้นะครับ
อ๋อเป็นผ้าอะไรก็ได้
ใช่ครับ
ครับ
แล้วก็ผ้าเนี่ยก็เป็นผ้าทึบแสง
ครับ
ดำหรือว่าเป็นผ้าสีอะไรครับไม่จำเป็นจะต้องเป็นสีดำ
ไม่ต้องเป็นสีขาวอ๋อเป็นสีขาวที่ทึบแสงเป็นเป็นสีอะไรก็ได้ที่ทึบที่ทึบแสง
ใช่ครับโอเค
ครับ บ่มไว้นานเท่าไหร่ครับ
บ่มไว้ประมาณ หกถึงแปด ชั่วโมงครับ
หลังจากแปดถึงยี่สิบสองชั่วโมงก็บ่มไว้หกถึงแปดชั่วโมงเราจะเห็นแล้วนะครับว่า
อ่า อันนี้
มันมีงอกขึ้นมาใช่ไหมฮะ
<coughs> มันก็จะมีงอกออกมาเล็กๆครับนี่
ครับจิ๋วๆนี่ครับเริ่ม
ประมาณ หนึ่งถึงสอง มิล
ครับหนึ่งถึงสองมิล
นะครับ อย่าแช่ให้อย่าบ่มให้นานกว่านี้นะครับ ถ้าบ่มนานกว่านี้อ่าเวลาปลูกเนี่ยรากมันจะลอยครับ
จะใช้ไม่ได้เหรอ
ต้นมันจะขึ้นไม่ตรงนะครับ ต้นจะขึ้นไม่ตรง
อ๋อ อ๋อ
ทำให้ต้นมันเอียงไม่สวยครับ
อ๋อเน้นความสวยงามด้วย
แล้วถ้าเกิดว่าต้นมันรากรากมันลอยนะครับ ต้นมันจะต้องไปกันแนวขนานก่อนแล้วถึงขึ้น
อืม
มันจะไม่ทันต้นอื่นที่มันขึ้นตรงทันที
อ๋อถ้าเกิดมันโอ้นี่ก็เคล็ดลับอีกแล้วนะครับ
นะครับ
หลังจากเราได้แช่เมล็ดในน้ำแล้วพร้อมปลูกแล้วต่อไปเรามาดูวัสดุปลูกกันนะครับว่ามันคืออะไรบ้าง
อันนี้จะเป็นถาดเพาะกล้าข้าวครับ
โอเคครับต่อไป
ต่อไปก็จะเป็นดิน
ดินเนี่ยแหละคือเรื่องสำคัญ
ดินที่เรา เราสั่งทำมาตามสูตรของเรา ก็คือจะมีดินหนึ่งส่วนนะครับ
ครับ
ขุยมะพร้าวหนึ่งส่วน แล้วก็แกลบดำหนึ่งส่วน
ดินอะไรก็ได้เหรอครับ
ดินที่อะไรก็ได้ครับ ที่เป็นเป็นหน้าดินจะดีมาก
หน้าดินจะดีมาก
หรือว่าเป็นดินขุยไผ่
ดินขุยไผ่
ใช่ครับ
ออร์แกนิกอินทรีย์ก็ดีมาก
ใช่ครับเราเอามาร่อนครับ
ครับ
โดยการ
ร่อนเพื่อเอาความหยาบนั้นออกไปเลย
เอาความหยาบออก ให้มันเหลือดินล้วนๆครับ
อ๋อต้อง
ก็เอาดินใส่ลงไป
ผมขอร่อนได้ไหมครับคราวที่แล้วพี่ร่อนพี่ร่อนไอ้นี่ไปละ
ได้เลยครับ อ่าครับ
อ่าอย่างนี้ไหมครับถูกไหมครับ
ได้โอ้ใช่เลยครับ สวยงาม คุณเต้ทำแรงดีเนาะ ร่อนทั้งถุงเลยนะครับ
ไม่น่ารักษาไม่น่าอาสาเลย
โอเคครับ
แรงดีหรือเปล่ามันร่อนท่านี้หรือเปล่าครับ
ครับอ่านั่นแหละครับเวลาร่อนใช้ข้อมือครับอ่าใช้ข้อมือครับอย่าใช้ทั้งตัวถ้าใช้ตัวมันจะเมื่อยครับ นั่นแหละครับ
เกลี่ยให้มันเข้ากันนิดนึงนะครับแล้วก็ใช้แต่ข้อมือนะครับไม่ต้องใช้ตัวนะครับ
เริ่มเริ่มเป็นแล้วครับ
นี่ผมเริ่มเซียนไหมหกกระจายเลย
โอเค เริ่มเปลี่ยนแล้วครับ
<laughs>
เราก็มา เอาดินใส่ใส่กระบะครับ กระบะก็
ครับผม อันนี้คือไม้ไม้วิเศษหรือเปล่าครับ
เราก็ เป็นไม้กายสิทธิ์เอาไม่ใช่ครับเป็นไม้เอาไว้ปาดดินครับ
ไม้นะ พี่พี่ถือท่านั้นผมกลัว <laughs> จะฟาดหรือเปล่า
เอาเป็นไม้ไว้ปาดดินครับอ่า
ครับผมไม้ไม้หน้าสองหน้าสามธรรมดา
นะครับ ไม้ประมาณนิ้วประมาณสองนิ้วครับ
ครับไม้หน้าสองฮะ
อ่า เราจะปาดนะครับ เราเอาถาดมาครับ อ่า นะครับ แล้วก็โกยดินใส่เข้ามา
เข้ามา
อ่า แล้วกรอบเข้าไปเลยครับ กรอบโกย
กอบโกยเข้ามา
แล้วก็เกลี่ยครับ เกลี่ยให้มันใกล้เคียงกับขอบถาด
ปกติแล้วพี่ทำทั้งหมดกี่ถาดครับต่อวันหมายถึงว่า
ต่อครั้งประมาณสามสิบ
ต่อครั้ง
ถาดครับ
เพราะว่าเพราะว่าก็คือหนึ่งรอบใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
หนึ่งรอบที่มันใช้เวลาการเติบโตเท่าไหร่ครับ
อ่าเจ็ดวันครับ
เจ็ดวัน
ใช่ครับ
ขายแล้ว
วันที่แปดก็ตัดขายได้ตังค์แล้วครับ
บ้าก็คือทำอาทิตย์ละสามสิบถาดแหละว่างั้นอ่ะ
ก็รอบหนึ่งสามสิบถาด อันนี้เรียบมากเลยครับ ใช้ได้เลย
โห
นะครับ
ตบมือให้ตัวเองหน่อยตบมือให้ตัวเองหน่อยครับขอบคุณมากครับเรา
คุณเป้สุดยอดนะครับ อันนี้เอาไปรอไหมครับ
อ้าวเอาไปลองไว้วางไว้
โอเค หลังจากนั้นนะครับ เราได้ดินแล้ว ต่อไปเราจะเป็นการโรยเมล็ด
ครับ โรยเมล็ดที่เราแช่น้ำไว้แช่น้ำแล้วก็บ่มไว้แล้ว
เรามี
ครับ
อุปกรณ์ช่วยอีกตัวหนึ่งก็คือแผ่นฟิวเจอร์บอร์ดครับ
ครับฟิวเจอร์บอร์ด หายากมากนะครับเป็นฟิวเจอร์บอร์ดพิเศษเพื่อเกิดขึ้นมาเพื่อทำต้นอ่อนผักบุ้ง
ใช่ครับ เราใช้เพื่อกั้นด้านข้าง
ครับ
เวลาเราโรยไปเนี่ยนะครับโรยเมล็ด หลักการโรยก็คือเราโรยให้ชิดที่สุดเลยครับ เมล็ดให้ชิดที่สุด แต่อย่าให้ซ้อนกัน เพราะถ้าเกิดซ้อนกันปุ๊บรากจะทิ่มลงไปถึงข้างล่างก็เป็นรากลอยเหมือนเหมือนเดิม
ลากก็เป๋อีกแล้ว
ใช่ครับ
ครับ
เพราะนั้นเราโรยนะครับ เราก็โรยลงไปเลยนะครับ ง่ายๆครับโรยให้ครบทั้งสี่ด้านนะครับ
ขออนุญาตครับขออนุญาต
คุณเป้ลองดูครับน่านี่ครับ ประมาณนี้ครับอ่าครับ หลังจากนั้นนะครับ
ครับ
อันนี้ไม่ต้องใช้ตัว
ฟิวเจอร์บอร์ดแล้ว
ฟิวเจอร์บอร์ดนะเราใช้มือครับโรยได้เลย
ครับขออนุญาตครับช่วยคนละฝั่งคนละฝั่ง
อ่าครับ อ่าโรยครับ โรยให้ชิดที่สุดแต่อย่าทับกันนะครับต้องตรงนี้จะมีช่องว่างอยู่นะครับเติมเข้าไป
ครับเติมเข้าไป
อ่าตรงนี้มีช่องว่างครับ เติมเข้าไป
ครับ
หลังจากนั้นปุ๊บอ่าเราจะเรียงเมล็ดให้มันเรียงที่มันเกยกันให้มันออกไปนะครับ
ครับ
เราใช้ไอ้นี่แหละครับ
เบิกเบิกเบิกไม้นาฏศิลป์กลับมาอีกครั้ง
ไม้กายสิทธิ์ กดเข้าไปครับ ค่อยๆนาบ
อืม
นาบเข้าไปครับอ่า
อ๋อพอมันเกยกันมันก็จะโดนอัดลงไปทำให้มันมันไม่เกยละ
มันจะเรียงใช่ครับ มันจะไม่เกยกันละ
เฮ้ยโทษครับ
อ่าครับ
สำเร็จ
เสร็จแล้วครับขั้นตอนการโรยเมล็ด
ขั้นตอนต่อไปครับเราต้อง
รดน้ำครับรดน้ำแค่พอชื้นๆนะครับอย่าให้แฉะ
รดน้ำครับ อย่าให้แฉะนะครับดูเลยนะครับดูกันใกล้ๆนะครับ
เท่านี้พอครับ หลังจากนั้นนะครับ
ครับ
ให้เราใช้ผ้ากระสอบ
ห้ากระสอบครับพับสองด้านอย่างนี้เลยนะทับทับสองด้านเลยนะ
ถ้าเกิดว่าเราเราเราไปตัดนะครับ มันจะลุ่ย
ครับ
เราใช้ทั้งแผ่นเลยครับ ถ้าเกิดว่าเราทำถาดเดียวนะครับ
ครับ
เราก็ใช้ถาดเนี้ยนะครับ ซึ่ง
หนักกว่า
เราจะใช้ไม้นะครับสองแผ่นใส่เข้าไปให้มันเต็มหน้า เพื่อให้น้ำหนักเนี่ยมันกระจายทั่วถึงกัน
อ๋อไม่ใช่หนักเป็นจุดๆ
นะครับ ใช่ครับ แล้วก็เราจับขอบด้านข้างให้มันตรงนะครับ
ครับตรงกัน
ให้มันตรงกันให้มัน
ก็หมายความว่าตูดมันก็จะกดลงไปที่ตัวเนื้อดินพอดี
ครับ ใช่ครับ
เพราะเป็นถาดชนิดเดียวกัน
มันจะไปกดลงบนเม็ดพอดีครับ
ครับครับ
ซึ่งเม็ดจะไม่มีโอกาสขึ้นข้างบน
อ๋อ
มันจะลงข้างล่างได้อย่างเดียว
กดไว้อย่างนี้เลย
แล้วก็อีกอย่างก็คือ เราใช้ตัวนี้ครับ
ทางหลวงนะครับผม
อิฐตัวหนอน
ตัวหนอนเพื่อให้มันหนักพอ
เพิ่มน้ำหนักครับ ถ้าใช้อันนี้อันเดียวนะครับ มันจะรากยังลอยได้อยู่
แต่ถ้าถ้าเกิดว่าตรงนี้เรามีหลายถาด สมมุติว่าพี่ดิเรกปลูกกี่ถาดครับทั้งหมด
อ่าทั้งหมดชั้นหนึ่งให้ได้ประมาณเจ็ดถาดใช้เกินนี้นะครับเจ็ดถาด
ปกติแล้วกี่ชั้นกี่ชั้น เจ็ดถาดอย่าให้เกินเจ็ดถาดทุกชั้นเนี่ยเราสอดขั้นด้วย
แล้ว กระสอบ
กระสอบผ้ากระสอบ
ทุกชั้นนะครับทุกชั้น
ทุกชั้นนะครับ แล้วก็วางทับกันไปได้เลย และชั้นสุดท้ายเนี่ยทำแบบนี้
ทำแบบนี้ครับแต่ว่า
พูดถูกใช่ไหมครับ
อิฐตัวนี้จะต้องเพิ่มเป็นเจ็ดก้อน
เจ็ดก้อน
เราทับไว้นะครับสองคืน
สองคืนครับ
คืนนี้หนึ่งคืนนะครับ
ครับ
พอถึงคืนพรุ่งนี้นะครับ
ครับ
เปิดออกมาทุกถาดแล้วรดน้ำ
ครับ ครับ
เพราะว่ามันจะแห้ง
ครับ
เสร็จแล้วเอากลับเข้าไปเหมือนเดิมแต่ว่าลดอีกลงมานะครับ
รดน้ำ ครับ
เพราะว่าเขาจะเริ่มงอกแล้ว
ครับ
ลดลงมาให้เหลือสักหกก้อนพอครับ
ลดมาหนึ่งก้อน
ใช่ครับ
ครับ แล้วยังไงต่อครับ
แล้วก็พอถึงวันที่ เวลาเราลงดินนะครับ เรานับวันที่หนึ่ง
ครับ
เม็ดแตะดินเมื่อไหร่นับวันที่หนึ่งนะครับ
ครับ
ทับถาดสองคืนหนึ่งสอง
ครับ
วันที่สาม
ถอดออกมารดน้ำ
เอาถาดออกเอาอิฐออกทั้งหมดครับแล้วแยกถาดออกมา
ครับ ครับ
แล้วก็เข้าห้องมืดครับ
นี่คือห้องมืด
ใช่ครับ
ที่ทำขึ้นมาเอง
ทำง่ายๆครับผม
ทั้งหมด
เราเอาที่เราทำแล้วก็เราทำงานสะดวกสบายครับ ไม่ต้องใหญ่
อ๋อ ก็คือแค่นี้ ที่บอกว่าทำเดือนละสี่สิบกิโลที่ทำแค่นี้
แค่นี้เอาอยู่ครับ
เอาอยู่แค่นี้นะพื้นที่ประมาณเท่าไหร่ครับ
ใช่ครับ อันนี้ประมาณสูงประมาณเมตรแปดสิบนะครับ
เมตรแปดสิบครับ
กว้างประมาณแปดสิบเซน
ยาวเท่าไหร่ฮะ
ยาวสองเมตรครับ
แต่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  แต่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  รายการเกษตรอีซี่ขอนำเสนอนักมายากลหน้าใหม่ชื่อดังคุณดิเรก พาน โอ้ หลังจากที่เราครบสามวันแล้วนำมาใส่ในห้องมืดจุดประสงค์ของการใส่ในห้องมืดเพื่ออะไรครับ
ครับ ของเราจะไม่เหมือนที่อื่นก็คือ เราจะคุมแสงครับ ถ้าเป็นที่อื่นปลูกนะครับ เขาจะให้มันโดนแสงตลอด ต้นจะเริ่มสังเคราะห์แสงตั้งแต่วันที่สามแล้วจะเริ่มเขียวเข้มมากขึ้น
ครับ
ทำเวลาทานจะมันจะเหม็นเขียว
อ๋อ
แต่ของเราเราคุมแสงจนถึงวันที่หกถึงจะรับแสงครับ
ครับ
เพราะนั้นต้นเราถึงสวยยาวขาวแล้วก็อวบ
ครับ อืมแต่ว่าทำไมถึงต้อง รอถึงวันที่เจ็ดล่ะครับ
เพราะว่าเราต้องการให้ต้นเขาแข็งแรงนะครับมีคลอโรฟิลล์มีสะมีวิตามินซีอย่างอื่นเพิ่มขึ้นมาครับพออันนี้วันที่ห้าปุ๊บอยู่ในห้องนี้อีกวันหนึ่งวันพรุ่งนี้เช้านะครับพรุ่งนี้เช้าวันที่หกเราจะดึงออกจากห้องมืด
ครับ อืม ครับ ครับ ครับ
ก่อนออกเนี่ยเราจะ เราจะพรมน้ำให้เขาเปียกก่อน
ครับ
นะครับ แล้วเราก็จะดึงเปลือก
อ๋อ
เราจะเอาเปลือกช่วยเขาดึงเปลือกออกทั้งหมดนะครับ
ครับ
เอาออกทั้งหมดจนเกลี้ยงเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วถึงออกไปรับแสงใหม่
ครับ ครับผมก็คือตั้งแต่เริ่มต้นมาจนถึงวันที่หกเนี่ยรดน้ำทุกวัน
ต้นน้ำทุกวันครับ
ให้ชุ่มทุกวันแล้วก็พอก่อนวันที่หกเราก็เอาออกมาแล้วก็ดึง
ดึงเปลือกออก
ดึงเปลือกออก
ใช่ครับ
มีเคล็ดลับอะไรไหมครับในการทำตู้อันนี้ครับ
ตู้นี้นะครับจะต้องทำให้มันทึบแสงที่สุดนะครับ อากาศไม่จำเป็นต้องเข้า
อืม
แสงนี่ยิ่งทึบเท่าไหร่ยิ่งดีครับ
หลังจากหกวันเรานำมาวางบนชั้นตะแกรงสี่ชั้นนี้
ใช่ครับ
แล้วก็เขาก็จะสังเคราะห์แสงและกลายเป็นสีเขียวใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เขาก็จะเริ่มเริ่มรับแสงแล้วก็เริ่มเข้าสู่กระบวนการปรุงอาหารปรับสีเขียวให้มันเข้มขึ้น
ครับ
วันที่หกก็จะเขียวน้อยลงหน่อย
ครับ
วันที่เจ็ดก็จะเข้มขึ้นครับ
เข้มขึ้นแล้วเราก็นำไปตัดขาย
เราก็ตัดวันที่แปดได้เลย หรือจะตัดวันที่เจ็ดตอนเย็นก็ได้ครับ
อ๋อ
แล้วแต่เรา
แล้วอยากรู้ว่าวางนี่วางกลางแจ้งหรือเปล่าครับ
อ่าให้วาง ถ้าวางกลางแจ้งวางได้แต่หกโมงเช้าถึงสิบโมงเช้า
ครับ
ไม่เกินนั้นนะครับ
อ่า
หลังจากนั้นให้วางอีกทีช่วงหก สี่โมงเย็นถึงหกโมงเย็น สี่โมงเย็นเป็นต้นไปครับ
อ๋อ
เพราะว่าแสงจะเริ่มน้อยลงมา
ถ้าเกิดเราวางไว้ในชายคาเนี่ยได้ทั้งวันเลยป่ะครับ
ได้ทั้งวันครับ
อ๋อไม่เป็นไร
แล้วให้มีลมพัดผ่านครับ อย่าให้มันอบอ้าว
อ๋อแล้วก็ต้องรดน้ำไหมครับทั้งสองวันที่เรามาตั้งไว้
รดน้ำยิ่งยิ่งช่วงที่เอามารับแสงครับ ต้องยิ่งเช็คน้ำ
ครับ
ควรจะเช็ควันละสองรอบหรือสามรอบอย่างน้อย เพราะว่าอากาศแต่ละวันมันจะไม่เท่ากัน
อ๋อ รอบนี้เป็นเมล็ดพันธุ์ที่ไม่ได้สมบูรณ์มากใช่ไหมครับ
รอบนี้เมล็ดพันธุ์รอบนี้มีมีติดเชื้อคอโคนเน่าครับ
คอคนเน่า
ครับเพราะเมล็ดพันธุ์แต่ละแต่ล็อตเนี่ยอาจจะมีปัญหาบ้าง
ครับ
เราก็จะทำการทิ้งเอาออกนอกโรงเรือนทั้งหมดครับ
พอครบเจ็ดวันแล้วเรานำออกมาตัดเพื่อนำไปขายหาเงินกันครับมาแล้วน้องสวยขาวยาวอวบแก๊งนี้จะถูกนำไปรับประทานก่อนจะนำไปรับประทานเราต้องตัดแต่งเขาเสียก่อนใช้วิธีการอะไรครับ
ใช่ครับ เราใช้มีดโกนครับ
มีดโกน
มีดโกนคมๆครับ
โอ้
ปกติผมใช้มีดโกนจะไม่ค่อยบาดมือครับ
ครับผม
แต่จะบาดใจนะก่อนอื่นจะตัดนะครับ เราจะต้องพรมน้ำก่อนแต่ถ้าจะสะดวกก็คือเราใช้ฝักบัวพรมเข้าไปครับ
ครับ อ๋อผมเข้าไปครับแต่ว่าตอนนี้เราเอามือพรมก่อน
เราใช้มือพรมง่ายๆครับอ่าครับ
เราล้างมือมาแล้วนะครับผม
ที่ตัดนะครับเราใช้แค่ใช้แค่สองนิ้วนี้นะครับ
ครับผม ครับ
อ่าในการรวบ
ครับ
เราจะตัดทีละช่อนะครับ
ครับ
เข้ามา
นี่อ๋อต้องคมเลยนะครับ
เราก็จะได้หนึ่งช่อนะครับ
หนึ่งช่อครับ
หลังจากนั้นนะครับ ให้เราคัดต้นที่มันสั้นออกนะครับ
อ๋อมันมีต้นที่โตไม่เท่าคนอื่นเขา
ใช่ครับนะต้นที่มีปัญหาออก
โดนเบียดเบียดเบียนโดนบูลลี่
ใช่ครับ
ครับ
แล้วก็เราจุ่มนะครับ ล้างโคนก่อน
ครับ
ล้างโคนเสร็จนะครับ ก็เราก็ล้างปลาย จุ่มแบบนี้นะครับ
อ๋อ
หลังจากนั้นนะครับ เราก็สะบัดให้มันหมาดน้ำ
ครับ
เราก็มาดูว่าตรงปลายนะครับ มีหงวก มีเปลือกติดไหมดึงออก
อ๋อ ครับ
คือเก็บงานทุกอย่างให้ละเอียดครับ
วางไว้ให้เสด็จน้ำ
เสร็จแล้ววางไว้ครับ ให้มันมันหมาดนิดหนึ่ง ตัดเหนือจากดินขึ้นมาประมาณหนึ่งเซนนะครับ
เหนือจากดินประมาณหนึ่งเซนนะครับคุณผู้ชม
ให้มันเป็นวงกลมนะครับ ถ้าเกิดว่าเราดันไปตรงๆครับ
อืม จะเรียบร้อยนี่ไง
มันจะไม่ค่อยหลุด
ไม่หลุดไง
เราไม่เอามาติดไปให้
ยังไม่เห็นต้นสั้นนะครับอ้าวทำพังไปแล้วต้นหนึ่งครับต้นไม่ได้เสียหรอกครับเสียที่ผมนี่แหละครับเอ้ยต้นสั้นเจอแล้วเจอต้นสั้นแล้วครับสะบัดสะบัดโคนก่อน
ครับมานะครับ
อ๋อนี่ยังมีอยู่ครับถุงละสองขีดขายทั้งหมด ขีดละ
ขีดละอ่าสองขีดเนี่ยแพ็คละยี่สิบแพ็คละห้าสิบครับ
แพ็คละห้าสิบบาทนี่แล้ว
จากเราได้สองขีดนะครับ เราก็รวบมานะครับ
ครับทุกอย่างเป็นเคล็ดลับและความละเอียดอ่อน
สังเกตว่า สองขีดนะครับ ยังกำแทบไม่มิดใส่ถุงนะครับ แพ็คใส่ถุง
ครับ
ลงไป นะครับ เรียง
ครับ
ให้เขาตั้งตรงสวยงาม อ่าได้แล้วครับอันนี้
เรียบร้อยครับผมต่อไปก็จะนำเข้าไปสู่ขั้นตอนการขายนะครับ สรุปขั้นตอนการปลูกต้นอ่อนผักบุ้งปลอดสาร เลือกใช้เมล็ดผักบุ้งจีนพันธุ์เรียวไผ่ เพราะเหมาะสำหรับการเพาะเป็นต้นอ่อน คือใบตรง เรียว ลำต้นแข็งแรง นำเมล็ดผักบุ้งมาแช่น้ำ แปดถึงสิบสอง ชั่วโมง จะมีเมล็ดที่พองน้ำและยังไม่พองน้ำ นำเมล็ดพันธุ์มาร่อนเพื่อหาเมล็ดที่พองน้ำ แล้วนำไปบ่มต่อในผ้าชุบน้ำหมาดๆ เลือกใช้ผ้าทึบแสง บ่มทิ้งไว้ หกถึงแปด ชั่วโมง เพื่อเพิ่มอัตราการงอก ห้ามบ่มนานกว่านี้ เพราะจะทำให้ต้นเอียง ขึ้นไม่ตรง หลังจากบ่มเสร็จจะเริ่มเห็นต้นงอกออกมาเล็กๆ วิธีการเตรียมดิน เลือกใช้ดินผสมขุยมะพร้าวและแกลบอย่างละหนึ่งส่วน นำดินมาร่อนให้เหลือเพียงดินร่วน แล้วนำใส่ถาดเพาะกล้าข้าว ใช้ไม้ปาดให้เรียบ นำเมล็ดไปโรย คอยเติมช่องว่างให้เต็ม จัดเรียงเมล็ดอีกครั้ง โดยใช้ไม้กด เพื่อไม่ให้เมล็ดซ้อนกัน ป้องกันรากลอย หลังจากนั้นรดน้ำแต่อย่าให้แฉะ แล้วจึงใช้ผ้ากระสอบปูปิดถาด ใช้ไม้ที่มีขนาดพอดีถาดปิดทับ และใช้อิฐวางทับอีกชั้น เพื่อกดเมล็ดให้ลงข้างล่าง หากทำหลายถาด ควรวางซ้อนกันไม่เกินเจ็ดชั้น ทุกชั้นต้องคั่นด้วยกระสอบ ไม้ และชั้นสุดท้ายต้องวางด้วยอิฐ เพิ่มอิฐตามจำนวนถาดที่วาง ทับไว้สองคืน แล้วเปิดถาดออกมารดน้ำ วางกลับเหมือนเดิม ลดอิฐลงหนึ่งก้อน วันที่สามค่อยแยกถาด เพื่อนำเข้าห้องมืด ต้องเป็นห้องที่มีที่ทึบแสงที่สุด ในแต่ละวันเปิดออกมารดน้ำ แล้วปิดคืน คุมแสงจนถึงวันที่หก ก่อนออกจากห้องมืด พรมน้ำให้เปียก ดึงเปลือกออกทั้งหมด แล้วจึงนำออกมารับแสง แนะนำให้วางใต้ชายคา อย่าให้โดนแดดโดยตรง รดน้ำวันละ สองถึงสาม ครั้ง และวันที่แปด ก็สามารถตัดไปขายได้ เพียงแค่นี้ก็สามารถปลูกต้นอ่อนผักบุ้งแบบ easy easy ได้แล้ว พี่ดิเรกนำไปขายใครครับ ตอนแรกที่เริ่มทำเลยครับ
ตอนนี้ ครับ เนื่องจากสินค้าเราเนี่ยมันเป็น เราเป็นเกษตรประณีต
ครับใช่ประณีตมาก
นะครับ เราก็เลยเจาะกลุ่มลูกค้าที่เป็นกลุ่มกลุ่มบนครับ
ครับ
โดยเน้นกลุ่มลูกค้าที่เป็น modern trade
อืมสนใจเรื่องสุขภาพ
นะครับ คนที่สนใจเรื่องสุขภาพ
ครับ
นะครับ แล้วก็ครอบครัวที่รักสุขภาพทั้งครอบครัว
ถ้าเป็นการคำนวณตัวเลขง่ายๆ หลังจากที่เราคิดว่าเราจะเริ่มทำแบบ สมมุติว่าทำหนึ่งถาด
ครับ
เพื่อลองลองผิดลองถูกเนี่ย
ครับ
มันมีค่าอะไรบ้างครับ
ก็ไม่ยากเลยครับ ก็คือถาดเพาะกล้าข้าวเนี่ยราคาอยู่ที่ประมาณสามสิบห้าบาท
สามสิบห้าบาทถาดเพาะกล้า
ห้า ครับสามารถ
ทบไว้ในใจ
เมล็ดผักบุ้งนะครับ เราเราไปซื้อเป็นกิโลเนี่ยตกกิโลประมาณร้อยสี่สิบบาทร้อยสามสิบบาท
กิโลร้อยสามสิบบาทหารหารสามเพราะว่ามันใช้ประมาณสามขีด
อ่าใช้สามขีดหนึ่งกิโลจะปลูกได้ประมาณห้าถาด
ห้าถาด
ห้าถาดครับ เราสามารถลองผิดถูกได้ห้าครั้ง ถ้าเกิดเราซื้อถาดแค่ถาดเดียว
อ๋อ ครับก็
สามสิบห้าบาท บวกกับเมล็ดอีกร้อยสามสิบ
ก็เป็นหนึ่งร้อยแปดสิบประมาณนั้น
ประมาณร้อยแปดสิบครับร้อยหกสิบห้าร้อยแปดสิบประมาณนั้น
ครับแล้วก็ ครับผมแล้วก็
ครับ แล้วจากนั้นเนี่ยเราก็มาลองลองทำตามอย่างที่ผมบอกไปนะครับ
อืม
คือไม่ว่าแม้กระทั่งภาชนะที่เรามีอยู่ในบ้าน
ครับเอากระมังมาครอบก็ได้
ถ้วยถังกะละมังที่มีอยู่บ้านนะครับ เศษขวดเศษอะไรที่มีขวดพลาสติกเราก็สามารถตัดเจาะรูปลูกง่ายๆได้
อ่า แทนถาดได้
เรียนรู้นะครับ ลองผิดลองถูกหาประสบการณ์ก่อน ใช้เงินหลักร้อยครับ
อ่าหลักร้อยบาทไม่ไม่ถึงสองร้อยละ
ครับ ใช่ครับ
อยากจะให้พี่ดิเรกช่วยแนะนำคนที่อยากจะทำตามหน่อยสิครับเป็นเกษตรกรต้นอ่อนผักบุ้ง
ครับ ถ้าถ้าคิดจะทำนะครับ
ครับ
ไม่ต้องรออะไรให้พร้อม ถ้าคิดจะทำทำทันที ถ้าเกิดเราไม่พร้อมเนี่ย เราจะไม่ลงมือทำ
ถ้าคิดจะทำทำทันที
เริ่มเรียนรู้
ครับ
ลองผิดลองถูกตัวเอง
ครับ
นะครับ สิ่งที่อยู่รอบตัวเราเนี่ยมีอะไรนะครับ ให้ใช้ตามนั้นไปเที่ยวที่เรามี
ครับ
หลังจากเราปลูกเก่งขึ้นนะครับ เรามีทุนเพิ่มขึ้น เราค่อยขยับขยาย เรียนรู้เอาวิชาก่อนครับ
ครับ
ปลูกให้สวย ปลูกให้นิ่งก่อน เราปลูกเสร็จแล้วนะครับ เราตลาดที่ง่ายสุดก็คือคนข้างบ้านครับ ปลูกแล้วก็ลองแจกให้เขาชิมดู
ครับ
ให้เขาติให้เขาดูครับว่าเราจะต้องปรับปรุงอะไร แล้วนำมาพัฒนาปลูกให้เก่งขึ้น รักษาคุณภาพให้นิ่งนะครับ หลังจากนั้นจึงค่อยออกหาตลาด ปัญหาการออนไลน์คือคนตั้งโจทย์ผิดครับ เราต้องตั้งโจทย์ว่าเราจะเจาะกลุ่มลูกค้ากลุ่มไหนนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเจาะกลุ่มลูกค้า กลุ่มที่มี คนที่รักสุขภาพนะครับ เขาจะมีกำลังในการซื้อนะครับ
อืมถ้าเป็นตลาดทั่วไปมันก็อาจจะราคาอีกแบบหนึ่ง
ใช่ครับราคาก็ขึ้นให้ให้เหมาะสมกับตลาดที่เราจะไปขายครับ คำนวณต้นทุนดูนะครับ ว่าเราบวกลบกำไรเท่าไหร่แล้ว ตั้งราคาให้เหมาะสมครับ
ที่ผมมองเห็นนะครับผมคิดว่าสิ่งที่พี่ดิเรกทำเนี่ยมันง่ายมัน easy มากๆเพราะพี่ดิเรกค้นหาวิธีการที่มันง่ายที่สุดมาแล้วแต่ความสำคัญอีกอย่างหนึ่งคือความซื่อสัตย์และความประณีตนะครับเราจะเห็นว่าพี่ดิเรกตัดต้นที่ใช้ไม่ได้ออกทิ้งหมด
ครับ ครับ ครับ
คือปริมาณที่ใช้ที่เอาไปขายนี่คือของที่ใช้ได้จริงๆ
ใช่ครับ
คือมันแลกมากับราคาที่มันสูงขึ้นเนื่องจากว่าความประณีตในการทำงานมันเยอะ
ครับ เพราะว่า <clears throat> เราต้องให้ความมั่นใจกับลูกค้าครับ
ได้รับข้อมูลการปลูกต้นอ่อนผักบุ้งไปอย่างเต็มที่แล้วก็วิธีการที่ทำตามได้อย่างง่ายๆแล้วก็ยังได้ข้อคิดดีๆอีกนะครับวันนี้รายการเกษตรอีซี่ขอขอบคุณพี่ดิเรกมากๆนะครับ
ครับผมยินดีครับ
ที่เอื้อเฟื้อความรู้แล้วก็เวลาในการสอนพวกเราให้ปลูกต้นอ่อนผักบุ้งแบบอินทรีย์แบบ easy easy
ครับผม
รายการเกษตรอีซี่ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับพบกันคราวหน้าจะพาไปพบกับการทำการเกษตรแบบไหนรับรองว่า easy ง่ายๆทำตามได้แน่นอนครับวันนี้ผมเป้อารักษ์และพี่ดิเรกเกษตรกรผู้ปลูกต้นอ่อนผักบุ้งลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อันนี้ให้ใช่ไหมครับ
อันนี้ให้คุณเป้ครับ
ไป เสียงดัง อ้าวไม่ใช่เหรอนี่มืดมืด มืดเอามืดไม่ตอบเหรอนี่ไม่ใช่ห้องมืดเหรอพี่
ไม่ต่อกันไปห้องมืด
อ๋อไม่ใช่ห้องมืด
ห้องมืดอยู่ด้านนี้ครับผมอันนี้จะ
อ๋ออยู่นี่
อันนี้จะเป็นห้องนอนครับ
นี่ห้องนอนแต่ว่าอยากทำให้มืดเพราะว่าจะได้นอนหลับสนิท
ใช่ครับ ใช่ครับ
ไม่เกี่ยวอะไรกับต้นอ่อนผักบุ้งทั้งนั้น
ไม่เกี่ยวกันครับ
เรียกมืดมืดไม่ตอบ
ไม่ตอบครับ
ไปดีกว่า